ให้ฟังหน่อยครับ วันๆใช้เวลากับน้องธีร์น้องพีร์ไปกับอะไรบ้าง วันๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
อ่า ก็จริงๆก็คือเป็นการเล่นกับเขามากกว่าครับผมจริงๆเราก็อยู่ถ้าพูดถึงเวลาที่เราอยู่กับลูกนี่คืออยู่แบบเกือบ24ชั่วโมงเหมือนกันยกเว้นตอนเขาหลับอะไรเงี้ยเราก็หลับไปด้วยอยู่ข้างๆกันนะครับ
อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะเล่นไปกับเขาด้วยเขาดูอะไรเราก็จะได้เห็นด้วยอย่างนั้นนะครับผมคือเรียกว่า ตอนนี้ตลอดเวลาคือเวลาของการเลี้ยงลูก
เนาะ
ใช่
ทั้งวันมี 24 ชั่วโมงก็คือเลี้ยงไป 25 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
ก็อาจจะไม่ถึงอาจจะประมาณ24ครึ่ง
<laughs> แหมไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลยนะแล้วในมุมของการเลี้ยงดูแบบด้านดิจิทัลโลกดิจิทัลครับ
ครับ
มีการเลี้ยงดูอย่างไรบ้างไปไหนครับลูก ไปไหนครับ หนูอยากไปไหน
ไปไหนลูก พี่ที
เห็นอะไรอ่ะ ไปไหนดี ไปไหนดีลูก มองทั่วสำรวจเนอะมันคือวัยแห่งการสำรวจเลยเนอะ
เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าเราบางทีเราอาจจะไม่สามารถบังคับเขาได้
ครับ
ใจเย็นๆนะลูก
ระวังนะ
มานั่งก่อนนะลูกมา
อ่าฮะ
นั่งกับพ่อหน่อย อยากอยู่กับ
<laughs>
อ่า
ลงใช่ไหมอ่าได้ครับได้ครับ
airtime น้อยมากนะครับ
<laughs> มาเลย
โอเค เมื่อกี้คำถามเรื่อง
ก็คือการเลี้ยงดูในแบบโลกยุคดิจิทัลที่มันเป็น digital disruption ยุคนี้
อ่า ใช่ครับ
จริงๆก็คือจริงๆตอนที่เราก่อนจะคลอดลูกเนี่ยค่ะ
ให้
ครับ
เราก็มีเป้าหมายว่าเราจะไม่ให้ดูเราจะแบบว่า
ใช่
เราจะแบบเก็บลูก
เราจะได้ยินเรื่องราวว่าแบบ
ใช่แบบว่า
ให้เขาอยู่กับมือถือนี่เขาจะสมาธิสั้นนะ
ใช่กลัวเรื่องสายตากลัวเรื่องสมาธิสั้นอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เรื่องสายตาด้วยใช่
แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะแม่ยังออยก็คือพ่ายแพ้
อืม
สุดท้ายแล้วก็คือด้วยความที่แบบ เรามีสองคนคือเราก็ไม่อยากจะมีข้ออ้างนะคะว่าแบบเป็นเพราะอะไรเราถึงให้ลูกดูโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนั้นน่ะสติเรามันคือต้องมีตัวช่วยแล้วแหละไม่อย่างนั้นคือมันไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเปิดปุ๊บแล้วนางนิ่ง
อืม อือหือ
แล้วก็คือมีสมาธิมันทำให้เราแบบ อันนี้อะไรน้องพี What is it? Is that <laughs> อันนี้อะไรลูก What is it? เอ้า หนูรู้สิอันนี้อะไรครับ
<laughs> อยู่ในโหมดอยู่ในโหมด
ให้ความร่วมมือ
นี่แหละ
ไม่เอาไม่ทำอย่างนี้
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนี้
นี่แหละความสนุกสนานนะฮะ สนุกสนาน happy ทีนี้ไหนๆวันนี้เราอยู่กับคุณหมอวิน
โอเค ครับ
มีอะไรอยากจะถามคุณหมอถามได้เลยเห็นว่าน้องๆเดี๋ยวอีกแป๊บ
เป็นสองภาษาอย่างเงี้ยมันจะมีผลไหมว่าเด็กจะงงไหมว่าพอไปโรงเรียนแล้วครูพูดภาษาอังกฤษกลับบ้านมา
ก็คือแบบนี้ก็เรียกว่า สองสิ่งแวดล้อมสอง แต่ต่างภาษานะครับหนึ่งสิ่งแวดล้อมหนึ่งภาษา หนึ่งผู้ปกครองหนึ่งภาษาอย่างนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ไม่มีปัญหาเรื่องพัฒนาการล่าช้าอะไร ก็ที่
มีอะไรมาเล่าให้พี่เจสซี่ฟังเลย ไหนมีอะไรตะกี้มีอะไร
หลานออยเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วแล้วทีนี้เนี่ย หลานคนอื่นเนี่ยคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษกับลูก100%เลยแล้วก็เลยพอรู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอพูดภาษาอังกฤษเหมือนกับ มันแบบได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
เอาจริงๆ เอาจริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยใช้งานง่ายกว่าภาษาไทยเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษเลยแต่ให้กังวลว่าเวลาลูกเข้าอินเตอร์ไปแล้วเนี่ยอีกสักพักภาษาไทยจะค่อยๆถอยหลังลง
อืม เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่กังวลเพราะว่าเขา
<laughs> เพราะฉะนั้นหนึ่งไอ้สิ่งแวดล้อมภาษาไทยก็ต้องแข็งแรงไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ใช่ เอา
แต่ถ้ากังวลเรื่องของการเข้าเรียนเนี่ยลองใช้หนังสือนิทานที่เป็นหนึ่งเล่มที่เป็นภาษาอังกฤษลองสื่อสารมาปุ๊บเขาก็จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาอังกฤษเช่น
นั่งกับพ่อมามานั่งกันนั่งกับพ่อมา
what is it? It's round อะไรก็ตามว่ากันไปส่วนใหญ่เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะเริ่ม get แล้วว่าเล่มนี้ภาษาอังกฤษแต่อย่าพยายามสวิตช์ไปมาเด็กอาจจะงงเล็กน้อยครับว่าวันนี้ภาษาไทยวันนี้ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ consistent หรือไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต่อเนื่องกับเล่มนั้นๆ
อืม
ถ้าเล่มไหนเป็นภาษาไหนก็อยากจะให้เป็นภาษา
ไปพวก MC ดีไหมครับ นี่พิธีกรสอนภาษาดีไหมครับ
ตอนนี้พยายามฝึกอยู่เพราะว่ารู้ว่าเวลาจะเข้าโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวถูกสัมภาษณ์
อย่าไปกลัวแท็บเล็ตมากครับนะแต่ไม่ควรปล่อยให้ลูกอยู่หน้าจอเพียงลำพังนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องทำครับขอบคุณครับ
นะสุดท้ายแล้วมันก็คือเครื่องมือที่จะมาช่วยในการถ่ายทอดความรู้ในการให้คุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยมา เนี่ย
ตอนนี้เขากำลังสนใจเม่นน้อยหลงทางเป็นการ์ตูนที่อยู่ข้างในมีบุ๊กเหมือนกัน
อ๋อ ซึ่งเป็นการ์ตูนของสุข Enterprise
ใช่ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยกำลังสนใจนี้อยู่เลยนะครับก็นี่แหละก็จะมีจาก
ใช่
Publisher หลากหลายเลยรวมถึงสุข Enterprise ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่คุณลูกมากๆเลยจริงๆนะฮะกับ มี Books มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ อยากจะบอกอะไรทุกคนไหม
บอกอะไรทุกคนหน่อยไหมลูก
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณได้ไหมลูก นี่แหละครับ
<laughs> โอเคตามนั้นนะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วยนะครับคุณหมอวินครับคุณแม่ออยคุณพ่อบีมครับน้องจีน้องพีด้วยนะ สนุกสนานกันไปเลยนะครับ
ก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบว่ามีการ
ไม่เป็นไรเลยครับนี่แหละความธรรมชาติแล้วก็เสน่ห์ของความน่ารักของลูกๆโดยเฉพาะน้องทีน้องพีเอ้ยน่ารักมากๆน่ารักเดี๋ยวเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะครับอยู่บนเวทีด้วยกันก่อนนะครับแล้วก็
ผิดพลาด โอเคครับ
คุณแม่เม่นน้อยกำลังทำกับข้าวแล้วก็พูดกับเม่นน้อยว่า วันนี้จะให้เม่นน้อยเล่นมือถือกี่นาที คุณแม่คนไหนจะเป็นเม่นน้อยช่วยคุณพี่ชี้ฟังเสียงได้บ้าง งั้น คุณพ่อก็ได้ค่ะคุณพ่อได้ไหมคะมาเดี๋ยวพอพี่ชีพูด3 2 1ก็จะให้พูดว่าให้เล่นกี่นาทีนะ3 2 1ไปดูกัน
เล่น10 นาที
คุณแม่เม่นน้อยให้เล่น10 นาทีเราไปดูกันว่าเม่นน้อยจะเล่น10 นาทีหรือเปล่านะ เม่นน้อยเล่นจนลืมเวลาลืมหมดทุกอย่างเลยจาก10 นาทีเป็น20 นาที30 นาที40 นาที50 นาที แล้วก็1 ชั่วโมงงั้นพอพี่ชีพูด3 2 อ้าว3 2 1 1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงจริงๆด้วยเม่นน้อยเล่นไปยาวนานแล้วก็มีเสียงหู เม่นน้อยมาอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันไหนลองมาฟังเม่นน้อยเขาบอกว่าที่นี่ที่ไหน พี่จะลองคลิกที่เม่นน้อย
ตัวเบาหวิวเลย อุ้ย ตัวลอยๆอ่ะ
เนาะงั้นเราลองไปเปิดหน้าต่อไปนะ ที่นี่มันที่ไหนกันที่แท้คือคุณอะไร คุณช้างช้างน้อยเล่นมือถือไม่ยอมออกกำลังกาย เราถามคุณช้างดีไหมว่าที่นี่ที่ไหน ถามไหมงั้นเดี๋ยวพอพี่ชี่พูด3 2 1เราถามคุณช้างว่าที่นี่ที่ไหนพร้อมกันนะโอเคนะ3 2 1 ที่นี่ที่ไหน โอเคงั้นเราลองมาฟังว่าเราถามคุณช้างไปหรือยัง โอเค เรามาดูคุณช้างตอบว่าคุณช้างจะบอกว่าที่นี่ที่ไหนหรือเปล่า
อืมเสียงใครนะหนวกหูจังเลยอ่ะอืม
คุณช้างตอบไหมเขาบอกว่าเราหนวกหูกันมากนะ